เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ จุดนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้ Toyota Vios ปี สองพันสี่ กับราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หัวฉีดเดิมๆ เกียร์ธรรมดาพร้อมใช้งานได้สบายเลย อึดประหยัดทนแน่นอนครับ เครื่องดี แอร์เย็นฉ่ำ เกียร์เข้าดีเข้าครบทุกเกียร์ สีสันภายนอกสวยงามพร้อมชุดแต่งครับ สีภายในก็สวยงามเช่นกันนะครับ สภาพดีสะอาด คันนี้เป็นสีดำมุกนะครับ ดำมุก สวยๆเลยครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ของแต่งมีให้ครับคันนี้มีท่อแต่งสปริงโชคแต่งจัดทรงมาแล้ว สเกิร์ตล่างรอบคัน ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ Vios คันนี้ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลย เล่มเอกสารชุดโอนครบครบ ภาษีหกหกนะครับ กับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ คุ้มๆ ราคานี้ต่อรองได้นิดหน่อยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อกันโดยตรงได้เลย เกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้าเบาะก็ตามนี้นะครับ เบาะคนขับเป็นเบาะผ้า คนนั่งเป็นเบาะหนังครับ ด้านหลังเป็นเบาะหนัง ห้องเครื่องสะอาดสวยเดิม สนใจติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ